สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มิ้นว่าไงข่าวลือแมทสงกรานต์จะแต่งงานกันแบบฟ้าแลบจากประเด็นข่าวลือร้อนแรงว่าแมทภีรนีย์คงไทยกับแฟนหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์จะแต่งงานกันแบบฟ้าแลบซึ่งสาวมิ้นท์ชาริตาก็ถึงกับงงเพราะส่วนตัวไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนโดยล่าสุดเจอกับสาวมิ้นท์จึงสอบถามข่าวลือดังกล่าวกับเจ้าตัวถึงกับงงเพราะเพื่อนไม่เคยบอกมาก่อนและแฟนหนุ่มภูผาก็ไม่รู้เรื่องเช่นกันจริงเหรอไม่ทราบจริงๆไม่รู้คือไม่มีใครบอกเราเลยคุยกันล่าสุดก็ตอนเจอกันแก๊งเฟอร์บี้ที่ไปภูเก็ตกันคือต้องบอกว่าพี่น้องบ้านนี้เขาไม่ค่อยได้คุยกันอยู่แล้วคนนึงอยู่เขาใหญ่คนนึงอยู่กรุงเทพแล้วพี่สงกรานต์เขาโตเมืองนอกแล้วพี่ภูผาเขาก็อยู่กับพี่สาวมากกว่าก็เลยจะรู้เรื่องของพี่สาวมากกว่าพี่ชายถ้าเขามีข่าวดีจริงๆเราจะยังไงมิ้นบอกว่าก็ต้องแล้วแต่เขาถ้าเขาแฮปปี้ก็เป็นเรื่องของเขาแต่ถ้ามีข่าวดีจริงๆเราไม่ตกใจใช่ไหมมิ้นบอกว่าก็ตกใจตอนนี้แหละยังหรอกมั้งแซงหน้าเราไหมแซงได้ไม่ติดค่ะแล้วของเรายังไงยังค่ะยังคู่เราไม่สายฟ้าแลบค่ะจะต้องมีการบอกกล่าวกันก่อนแล้วเราได้คุยกับแมทไหมไม่ได้คุยเลยค่ะไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวกันอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าตอนที่เขาคุยกันเราก็ไม่รู้เรื่องและไม่เคยคุยกันว่าเป็นยังไงก็แล้วแต่เขาแต่คาดว่าไม่น่าจะมีเรื่องให้ช็อกใช่ไหมถ้าช็อกก็คงช็อกพร้อมกันแน่นอนค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ